สวัสดีค่ะทุกคนพบกับป่านนะคะ กับช่อง JooyJooyTata Channel ค่ะ วันนี้นะคะเรามาพร้อมกับเคสที่ต้องเรียกได้ว่าเป็นเคสที่ยอดนิยมตัวหนึ่งเลยนะคะ นอกจาก function การใช้งานนะคะที่หลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการถอดปกได้นะคะ แล้วก็เอามาใช้แค่เฉพาะตัวฝาหลัง ไม่ว่าจะเป็นสีสันที่มีให้เลือกเยอะนะคะ หลากหลายมากมายนะคะ รวมถึงรุ่นต่างๆที่รองรับนะคะ ก็มีเยอะอีกด้วย ที่สำคัญนะคะ นั่นก็คือราคาค่ะ ราคาของตัวนี้นะคะ ดีมากๆเลยค่ะ เป็นเคสที่ราคาค่อนข้างไม่แพงนะคะ และตอบโจทย์การใช้งานในหลาย ๆ อย่างค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่าเคส 3 ตัวนี้นะคะ มาจาก 2 ร้านค่ะ สีน้ำเงินกับสีม่วงมาจากร้านเดียวกัน และสีเขียวตัวนี้นะคะ มาจากอีกร้านหนึ่งค่ะ ซึ่งสีฟ้ากับสีม่วงนี้นะคะ เป็นสีที่เราซื้อมาจากร้านไทยค่ะ มีขายในไทยแบบพร้อมส่งเลยนะคะ ส่วนสีเขียวมิ้นท์ตัวนี้นะคะ เป็นตัวที่เราลองซื้อมาเพื่อเปรียบเทียบค่ะ ด้านนี้นะคะเป็นของกูโจดอกนะคะ เราสั่งมาจากประเทศจีนค่ะ มาพูดถึงเรื่องราคากันก่อนค่ะ ที่เราบอกว่าตัวนี้น่าสนใจมากนะคะ ก็เพราะว่า1เนี่ยราคาดีมากๆค่ะ เพราะว่านะคะ ราคาของมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 590 บาทเท่านั้นเองค่ะ แต่คราวนี้นะคะ ร้านของไทยเนี่ยจะมีราคาที่สูงกว่า แต่ร้านของจีนจะมีราคาที่ถูกกว่า แต่โดยเฉลี่ยแล้วนะคะ ราคาเนี่ยห่างกันไม่เยอะเลยค่ะ แต่ว่าตัวนี้นะคะ ที่สั่งมาจากจีนต้องใช้เวลารอหน่อยทุกคน แต่ตัวนี้ได้ของเลยนะคะ เอาเป็นว่าเรามาดู 2 ตัวนี้ก่อนนะคะ เคสรุ่นนี้นะคะ จะเป็นเคสที่อย่างที่เราบอกไปค่ะ จะสามารถถอดปกออกมาได้นะคะ ก็คือถอดออกมาได้ง่าย ๆ แบบนี้เลยค่ะ โดยที่เราสามารถใช้งานได้เป็น 2 ส่วนค่ะ ส่วนที่เป็นฝาหลังนะคะ ก็จะมาพร้อมอะคริลิกค่ะ เป็นแผ่นอะคริลิกใสแบบนี้นะคะ ตอนแรกที่มาเนี่ยจะมีพลาสติกค่ะ ติดด้านนอกแล้วก็ติดด้านในค่ะ ดังนั้นนะคะ พอเราแกะพลาสติกออกนะคะ ตัวอะคริลิกเนี่ยจะใสกิ๊กเลยค่ะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นการใช้งานในแบบที่เป็นฝาพับนะคะ นั่นก็คือเป็นการใช้งานแบบทั่วไปแบบเคสทั่วไปที่เราเคยเห็นกันนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูรอบๆก่อนดีกว่านะคะ เคสตัวนี้นะคะ เป็น TPU ค่ะ เป็น TPU ที่มีลักษณะที่ยืดหยุ่นนะคะ ไม่ได้มีลักษณะที่แข็งแบบกันกระแทกเหมือนเคสแพงๆนะคะ แต่ก็ไม่ได้อ่อนจนเกินไปค่ะ ส่วนตัวอะคริลิกด้านหลังนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าคือถ้าเทียบกับราคาแล้วเราถือว่าก็เป็นเคสตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ถ้าเกิดเราจะซื้อมาเพื่อกันรอยหรือว่ากันงอในระดับหนึ่ง แต่ต้องเรียกว่าไม่ถึงกับกันงอได้เลยเหมือน OtterBox หรือว่า STM อะไรแบบนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะลองงอให้เพื่อนๆดูนะคะ คือถ้าเทียบแล้วอ่ะก็คือยังสามารถงอได้อยู่นะคะ แต่ก็ค่อนข้างแข็งประมาณนึงทุกคน นี่นะคะ ตัวเคสนะคะจะมาพร้อมกับเลนส์กล้องค่ะ เราสามารถใช้ตัวนี้เพื่อป้องกันเลนส์ iPad ของเราได้นะคะ ส่วนด้านในนะคะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นไมโครไฟเบอร์ค่ะทุกคน แต่ไมโครไฟเบอร์ของรุ่นนี้นะคะ มันจะเป็นแบบ ออกไปขนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆซื้อไปก็อย่าเพิ่งตกใจนะคะ มันไม่ได้เก่าค่ะ มันมาคือมันเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นลักษณะของมันแบบนี้เองนะคะ ลองดูตัวสีน้ำเงินค่ะ ซึ่งความจริงมันก็คืองานเดียวกันแหละค่ะทุกคน แต่คือคราวนี้เราลองซื้อมา2สีค่ะ เพราะว่าใช้แล้วแอบถูกใจนะ ก็เลยซื้อมาเก็บไว้ค่ะ นี่นะคะ ด้านในก็คือเป็นไมโครไฟเบอร์แบบที่เป็นขนๆแบบนี้เหมือนกันค่ะ มีเลนส์กล้องตัวนี้นะคะ แถมมาให้เหมือนกันค่ะ แต่คราวนี้นะคะ เรามาลองดูตัวของ Goojodoq นะคะ ที่เราสั่งมาจากประเทศจีนเนี่ย เป็นเพราะว่านะคะ เราเห็นว่ามันมีราคาที่ต่างกันค่ะ แต่ถ้าเทียบแล้วก็คืออย่างที่เราบอก มันต่างกันไม่มากค่ะ แต่มาดูเนื้องานนะคะ ตัวเนื้องานที่เราซื้อที่ร้านไทยนะคะ จะเป็น PU แบบมันค่ะ ส่วนของ Goojodoq นะคะ จะมีเนื้อที่เรียบแล้วก็นุ่มลื่นค่ะ แต่ถ้าถามว่ามันต่างกันไหมตอนเวลาใช้งาน เราบอกเลยว่าต่างมากนะคะ ตัวนี้จะเลอะยากกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ ใช้ไปไม่นานก็จะเลอะง่ายค่ะ จะมีความรู้สึกว่าเราจะต้อง ทำความสะอาดบ่อยกว่าค่ะ และก็ต้องระวังมากกว่านะคะ นี่นะคะ ส่วนด้านในนะคะ ก็จะ คล้ายๆกันค่ะ ก็คือจะมี ตัวปิดเลนส์กล้องมาให้นะคะ แต่ตัวนี้จะมีมาให้2แบบค่ะ ตัวไมโครไฟเบอร์ด้านในนะคะ ที่เราบอกว่ามันเลอะง่ายเนี่ย มันคือมันเลอะง่ายกว่าจริงๆค่ะทุกคน เพราะว่าเราเป็นคนใช้ของเนี่ยถนอมอยู่แล้วเนาะ แต่คราวนี้ตัวนี้เนี่ย แอบเลอะตรงนี้แล้วค่ะ ตัวของ Goojodoq นะคะ ก็สามารถถอดปกแบบนี้ค่ะ ได้เหมือนกันนะคะ ความแรงของแม่เหล็กก็ประมาณกันค่ะ ไม่ได้ต่างอะไรกันมากนะคะ และส่วนตัวขอบ TPU ตรงนี้นะคะ ก็มีลักษณะที่ยืดหยุ่นเหมือนกันค่ะ แต่จะต่างกันนิดนึงค่ะ ก็คือ งานตัวสีม่วงนะคะ กับตัวสีน้ำเงินเนี่ย จะมี ทางด้านหัวมุมค่ะ เป็นเหลี่ยมๆนะคะ แบบนี้ แต่ของ Goojodoq นะคะ จะเป็นมนๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราลองดูอะคริลิกของตัวนี้นะคะ ก็ถือว่าแข็งอยู่นะคะ ก็คือโดยรวมแล้วอ่ะ2ตัวนี้มีความแข็งของอะคริลิกแผ่นหลังเนี่ย พอๆกันเลยค่ะทุกคนไม่ได้ต่างอะไรกันเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเราขอลองใส่ให้ดูตัวหนึ่งนะคะ ขอลองเป็นสีน้ำเงินแล้วกันนะคะ รุ่นที่เราใช้นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น iPadPro 11 นิ้วปี 2020 นะคะ นี่ค่ะ เคสรุ่นนี้นะคะ ใส่ไม่ยากเลยค่ะ ใครที่มีความกังวลในเรื่องการถอดและใส่เคส เราก็ขอบอกเลยว่าตัวนี้นะคะ เพื่อนๆหมดห่วงไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวมาลองดูปากกานะคะ ใส่ปากกาลงไปนะคะ ปากกาเราจะไม่หลุดง่ายนะทุกคน เพราะว่าเขาอะคะจะทำงุ้มเข้ามาอย่างนี้นะคะ เพื่อ กันการล่วงหล่นของปากกาด้วยค่ะ ทุกคนคะสีมันสวยมากเลยนะคะ และก็มีสีอื่นๆน่ะให้เราเลือกอีกเยอะเลยค่ะ ดูด้านบนนะคะ รุ่นนี้นะคะเขาอะทำมาเพื่อควบรุ่นนะ เราว่าเพราะว่าตรงนี้มันน่าจะสำหรับเป็นสำหรับ Air 4 ใช่ไหมคะ แต่ว่ามันก็ใส่ได้กับตัว iPadPro ด้วยนะคะ และนี่เป็นส่วนด้านล่างนะคะ อ๋อ นี่มีอย่างหนึ่งค่ะ ที่เราต้องบอกเพื่อนๆก่อนที่เพื่อนๆจะตัดสินใจซื้อนะคะ นั่นก็คือตรงส่วน เจาะรูสำหรับชาร์จแบตนะคะ การชาร์จแบตปกติเนี่ยคือไม่มีปัญหาอะไรค่ะ เพราะว่าหัวชาร์จเนี่ยมันจะค่อนข้างเล็กถูกไหมคะ แต่สำหรับตัว SSD ที่เราใช้นะคะ หัว Type C จะค่อนข้างใหญ่ ดังนั้นรูตรงนี้เล็กเกินไปค่ะ พอเราจะใช้กับหัว Type C ที่ค่อนข้างใหญ่ขึ้นมาเนี่ย เราจะต้องถอดเคสออกก่อนค่ะ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะคะ ที่เพื่อนๆควรจะพิจารณาก่อนการซื้อค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องเกี่ยวกับ Apple Pencil กันบ้างนะคะ ถ้าเราใส่กับซิลิโคนปลอกปากกาแบบนี้ ยังสามารถใช้กับเคสรุ่นนี้ได้หรือเปล่านะคะ นี่นะคะ ก็คือชาร์จได้ปกติอะค่ะ แต่ว่าโดยส่วนตัวเราอะเราแอบรู้สึกว่ามันแน่นไปนิดนึงนะคะทุกคน พอเราปิดฝานะคะ มันก็จะไม่ค่อยแนบสนิทเหมือนเวลาที่เราไม่ได้ใส่ซิลิโคนปลอกปากกาค่ะ เดี๋ยวเรามาดูมุมการตั้งวางกันบ้างนะคะ ก็เป็นตัวนี้นะคะ ก็เป็นลักษณะของไตรโฟทั่วไปนะคะ ก็จะตั้งวางมุมนี้นะคะ ก็คือเป็นมุมเบสิกของไตรโฟนะคะ คราวนี้เราลองถอดปกออกนะคะ เราก็จะใช้งานในแบบ เคสฝาหลังค่ะ แล้วก็ยังเป็นเคสฝาหลังที่เป็นอะคริลิกใสแล้วก็แข็งประมาณนึงด้วยนะคะ การใช้งานก็สะดวกอีกแบบหนึ่งค่ะ ส่วนตัวปกนี้นะคะ เราชอบเอามาใช้มุมนี้ค่ะทุกคน ก็คือใช้เอาเป็นตัวไว้สำหรับเป็นฐานนะคะ วางดันด้านหลังค่ะ ใช้มุมแนวตั้งค่ะ ก็อย่างที่เรารู้กันนะคะว่าการใช้เคส iPad แบบ Trifold เนี่ย มันจะไม่สามารถใช้มุมแบบตั้งแนวสูงแบบนี้ได้นะคะ เราก็เลยเอามาประยุกต์ใช้แบบนี้ค่ะ สำหรับทริคเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับ เพื่อนๆนะคะที่อยากเหน็บกระดาษโน้ตนะคะ นี่ค่ะ เอามาเก็บไว้แบบนี้ได้นะคะ แม่เหล็กติดแน่นค่ะ ไม่หล่นแน่นอนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเคสหลังอะคริลิกใสถอดปกได้ตัวนี้ตอบโจทย์เพื่อนๆบ้างไหมคะ แต่อย่างน้อยนะคะสำหรับเราเนี่ยเราคิดว่ามันเป็นเคสตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นfunctionและราคานะคะ ก็ดีมากๆด้วยนะคะ อีกนิดนึงนะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่กำลังเปรียบเทียบหรือตัดสินใจว่าจะซื้อจากร้านไทยหรือร้านจีนดีนะคะ เรามีข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะคะ อยากจะบอกให้เพื่อนๆพิจารณาด้วยว่าบางทีนะคะ การสั่งซื้อของจาก จีนนะคะ มันเดินทางมาไกล บางทีเราอาจจะต้องเตรียมใจนะคะสำหรับความผิดหวังเล็กๆน้อยๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตำหนิหรือการขนส่งนะคะ ที่ทำให้ของของเราอาจจะเสียหายได้ค่ะ อันนี้นะคะคือจากประสบการณ์โดยตรงของเราค่ะ เราก็สั่งเคสมาจากจีนบ่อยๆนะคะ ก็มีค่ะ มีที่เจอเคสที่ มีตำหนิจนรับไม่ได้อย่างเงี้ยก็มีค่ะ เราก็เหมือนกับเสียเงินฟรีเนาะ โดยส่วนตัวนะคะ ก็อยากแนะนำว่าให้ซื้อที่มีขายในไทยค่ะ แพงกว่านิดหน่อยนะคะ แต่ว่าเราสามารถคุยกับทางร้านได้นะคะ เอาละค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ เราต้องบอกก่อนว่าเคสรุ่นนี้นะคะ มันมีขายแบบหลายร้านมากเลยนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆสะดวกร้านไหนก็ตามนั้นเลยนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆนะคะ ไม่มีไกด์นะคะ ว่าจะซื้อที่ไหนดียังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะลงลิงก์เอาไว้ให้นะคะ ในคำอธิบายใต้คลิปนะคะ เพื่อนๆลองเข้าไปดูก่อนนะคะ ว่าชอบสีไหนยังไงนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ